เจ้ายักคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มในที่เหมือนเจ้าจะมีรักอารมณ์ อยู่เรียมให้เงามิใช่เจ้าชื่นชม อกเหลี่ยมก็ตรมตรมเพราะคมตาเจ้า เรียมพะวักพะวง เรียมคิดทนงแล้วเรียมก็คงหลงตายเปล่า ดังพานล่อเนื้อเหงื่อแล้วเล็งเพ่งเอา เดี๋ยวใจให้เมาเมาแล้วยิงนั่นแหละนาวสอนเล็งเพ่งเอาทุกสิ่ง หากเจ้ามายิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเหลี่ยมสักแผล เงื้อแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงื้อเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเหงื่อแล้วลาเลิกไป เจ็บยิงสิ่งใดใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ยนาวสอนเล็งเพ่งเอาทุกสิ่ง หากเจ้ามายิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเหลี่ยมสักแผล เงื้อแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงื้อเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเหงื่อละลาเลิกไป เจ็บยิงสิ่งใดใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ยใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ยใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ย